ไหนใครทำเบบ
อโตโต
แพทริกทำอะไรดูเอาสีมาเขียนคิ้วน้องเป็นสีม่วงสีชมพูไปเลยน่ะ
แม่ แม่ look at me
เก้า
อยากให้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 น้องเขียนแบบแม่
โอ้ย
Mama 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 Brow
What is that
Brow
eyebrows
Eyebrow
yes
Yes yes Eyebrow
สีอะไรเนี่ย
Mama
your eyebrow สีดูแขนนั่น ดู
บู
ใครทำคะเนี่ย blue นั่นแหละ
Nose
เจโจ โ
and mouth
ป้าโจ้ทำแขนน้องด้วยเหรอลูก
จ
ทำไมถึงระบายเยอะ
and ears
ตายแล้ว
and and hair and head
ไหนไม่ดูซิไหนระบายตรงไหนอีก
Mama ลูก เด็กชิน
อาปากซิกินสีเข้าไปหรือเปล่า Open your mouth
ไม่นี่อะไรอ่ะไม่นี่ชิคใช่ไหมชิคอ่ะ
Chin
ชินอันนี้อะไรอ่ะ
cheeks.
ชิคตาตา